สวยมากคันนี้ อ๋อ วี ไอ พี ครับผม first first ช่องเม็กอยากไปช่องเม็กครับผมด่านช่องเม็กข้ามไปลาว จากสุรินทร์นะมาถึงสุรินทร์มาช้าแท้วันนี้ หกโมงกว่า สแกนเนียสแกนเนีย ถามคนขับก่อน
ยังครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ยูทูบเบอร์พี่ ฝากช่องด้วยพอหมายซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ พี่มากี่โมงออกจากกรุงเทพมากี่โมง
โอ้ช่องมันเสียไปถ่ายเข้ามาครับผม
อ๋อถ่ายเข้ามา
ครับ
ปกติไม่เคยเห็นนะช่วงนี้วันนี้ผ่านสุรินทร์ด้วยเหรอ
ผ่านดีครับ
โอ้ผมมานอนไม่ตื่นมันมาดึก <laughs> วันนี้เห็นรถสวย รถ first รถ first ถึงช่องเม็กกี่โมงพี่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ถึงด่านเลยไหม
ถึงก็ผมดัน
ถึงด่านเลยเนาะ โอ้อยากไปเที่ยวช่องเม็กเที่ยวสาวลาว <laughs> อ่า อันนี้เจอเจอรถช่องเม็กครับผม คิดถึงพี่น้องชาวลาวผมอยากไปเที่ยวลาวไปไม่ได้ก็ดูรถเอาแล้วกัน อ่ากรุงเทพอุบลช่องเม็กผมมาถึงสุรินทร์วันนี้วันนี้มาถึงช้าหน่อยครับผม วันมาผู้โดยสารเยอะ อืม แล้วช่องหมายซิวสุรินทร์ไทยแลนด์ครับผมมาดูรถครับผมสวยงามครับผม first first ไปแล้วช่องเม็กช่องเม็ก อุบลช่องเม็ก แกนเนียผมรถอ่า first มหนึ่งกผม สแกนเนียสแกนเนียสิบห้าเมตรครับผม ไปแล้วเช้านี้ไปแล้ว อ่าวันนี้ได้เจอรถสวยครับผมรถสวยสีสวยด้วยครับผม อ่าอยากไปเที่ยวลาวช่องเม็กด่านช่องเม็กครับผมช่องเม็ก ไปแล้ว